สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับ ให้ผลในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่คลิปน่ะอัดช่วงเดือน เอ่อ ช่วงวาเลนไทน์พอดีนะครับ ก็สำหรับคนที่มีคู่นะครับ มีคนรักนะครับ ก็ขอให้รักกันมากๆ มีความสุขมากๆ ในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคนที่โสดอยู่ก็ขอให้เจอคนรักที่ดีความรักที่ดีนะครับ แล้วก็รักตัวเอง รักครอบครัว แล้วก็รักคนรอบข้างนะครับ ที่คอย support และให้กำลังใจเรานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอเริ่มจากคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนนะ อืม วันเกิดตัวเองครับ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่ม เริ่มที่ดีที่สุด เริ่มต้นที่ตัวเรานะครับ อืม คงไม่เริ่มที่ใครหรอกครับ โอเค ชาววันจันทร์นะครับ โดยรวมทั่วไปก่อนนะ Death ครับ Eight of Swords Nine of Wands Two of Wands The Magician นะครับ The Hermit Nine of Swords The Fool Six of Swords The last one ใบสุดท้าย is Queen of Cups อ่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ครับ อย่างแรกก่อนเนาะ อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กำลังจะเข้ามาแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นคุณน่าจะตัดประเด็นหรือตัดปัญหาอะไรบางอย่างสำคัญสำคัญในชีวิตคุณที่ ที่คุณมีความรู้สึกว่ามัน มันคาราคาซังมานาน มันยืดเยื้อมานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดี บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะครับ ต้องบอกตรงๆ อืม มีการเริ่มต้นงานใหม่ มีการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ คนรอบตัวใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ แวด สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เป็นได้หมดเลยครับ เริ่มจากใบแรกก่อน ใบแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ่ออย่างแรกเนาะขึ้นมาเนี่ยอยากให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ เพราะว่าก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่อาจจะมีในเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆนะครับ อาจจะผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือแม้กระทั่งการเดินทางเนาะอืม สถานการณ์โดยรวมแล้วของเดือนมีนาเนี่ยก็ต้องบอกว่า สิ่งที่คุณทำไว้อย่างเหนื่อยและอย่างหนักมาตลอดในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาอาจจะช่วง สองสาม เดือนก่อนหน้านี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเคลียร์ออกไป ได้สำเร็จนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะเบาบางลงปัญหาที่มันเคยยืดเยื้อมานานนะครับ ในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะไปแบบดีลกับใครแล้วก็ไม่เกิดผลหรือไม่เกิดประโยชน์อะไรเงี้ยครับ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ได้เริ่มต้นอะไรจริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นข่าวที่ดี แต่ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยแน่ๆครับ เหนื่อยจริงๆนะครับ เอ่อ ก็ต้องบอกว่าอย่างแรกเนาะ สิ่งที่คุณยังทำได้อยู่ก็คงจะเป็นหนีไม่พ้นในเรื่องของ เอ่อ คนที่ทำไม่อยู่ติดกับที่นะ งานออนไลน์ หรือที่เป็นลักษณะเหมือนคนที่เขาเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า เอ่อ โดไม่มั่นใจว่าลูกดวงของโดอะครับ ก็ยังมีคนที่เป็นลักษณะเทรดหุ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ที่เป็นงานที่เกี่ยวออนไลน์ครับ ค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าในอีก ในอีก ทางหนึ่งเหมือนคุณก็ต้องบุกต้องลุยด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะรอผลอย่างเดียวหรือหรือทำงานแบบอยู่ติดกับที่อะไรเงี้ย จะไม่ค่อย work นะครับ ต้องบอกว่ามันเหมือนกับว่า โอกาสเข้ามาหาคุณนะครับ คุณต้องออกไปหา จุดที่ เขาเรียกว่าอะไร จุดที่ต้อง จุดเปลี่ยนของชีวิตด้วยเหมือนกันนะครับ ในบางทีในบางอย่างเนาะ ก็ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่ามันเหมือนมีการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมด้วยนะ อืม พอขึ้นมาสองใบติดเลยอ่ะ อืม แต่อยากให้ระวังอย่างหนึ่งเนาะ อย่างแรกเนาะ ในเรื่องของงานนะครับ ในเรื่องของอีโก้นะ ในเรื่องของอีโก้ก็มี มีเหมือนกันนะครับ เดือนนี้ อยากให้คุณ อยากให้คุณทำตัวให้เป็นเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว ต้องบอกแบบนี้เลยครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า คุณเหมือน ถ้ามีความรู้สึกว่าทำให้ตัวเองเหมือนหนึ่งในตองอูอ่ะ มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้หรือเปล่า เออ อย่าลืมนะครับว่าในสังคมเราอ่ะ มันมีคนที่เก่งกว่าเรา อืม ต้องบอกแบบนี้เลย เรายอมรับความต่างและยอมรับ การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเนาะ อืม ในหลายๆอย่าง แต่ลึกๆคุณก็กังวลนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่กังวลนะ เพราะว่ามันขึ้นมาว่าอุปสรรคของคุณนะครับ ค่อนข้างกังวลเหมือนกันนะครับในเดือนนี้ เอ่อ อาจจะเป็นความเครียด เครียดว่าจะทำได้ตาม พอได้รับโอกาสใหม่ๆมาเนาะ คุณก็ค่อนข้างเครียดว่าเออคุณจะทำได้ดีไหมคุณจะทำได้เอ่อตามเป้าหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันต้องเป็นงานที่เป็นงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันมีโปรเจกต์ที่คุณจะต้องปิด job ให้ได้เคลียร์ job ของคุณให้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันมีแนวโน้มที่จะ ดีขึ้นนะครับต้องเรียกว่าเหมือนพังก่อนอะพังก่อนแล้วก็ดีเออพังก่อนแล้วก็ดีซึ่งถามว่าโดยรวมแล้วดีไหมดีมากๆนะครับโดมองว่าดีมากๆเพราะว่ามันเหมือนจะได้เคลียร์สิ่งเก่าๆให้มันจบไปละ แล้วเราจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ในเดือนมีนานะครับอืม เดี๋ยวมาดูกันเรื่องการงานก่อนนะ อืม The Strength อืม Page of Pentacles อืม คุณเริ่มคุณเออคุณเริ่มต้นได้เดือนได้สวยเหมือนกันนะครับอ่า Ace of Wands สำหรับคนที่ต้องการจะสมัครงานใหม่นะมีแนวโน้มที่จะได้จริงๆอ่า The Tower แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้นเนาะ เอ่อ Five of Cups เอ่อ ขออีกใบ The Wheel of Fortune อ่ะอย่างแรกก่อนนะครับสิ่งแรกคือถ้าเป็นงานที่เป็นเหมือน งานที่เป็นเหมือนสัญญาปากเปล่าอะครับไม่มีลายลักษณ์อักษรแนะนำว่าอย่าให้ทำนะครับอย่าอย่าไปร่วมหุ้นร่วมทุนกับใครโดยที่ไม่จำเป็นโดยที่เราไม่รู้เอกสารสัญญาที่มันค่อนข้างชัดเพราะมันขึ้นมาเตือนแต่แรกเลยเนาะแต่ถามว่าโดยรวมอะมันเหมือนกับว่า อยากให้คุณปล่อยวางสิ่งเก่าๆออกไปบ้างอืม เพราะมันขึ้นว่าจริงๆเดือนนี้คุณคุณค่อนข้างเป็นเดือนเริ่มต้นใหม่เริ่มเดือนแห่งการบุกเบิกของคุณเลยนะเอาจริงๆคนที่เกิดวันจันทร์นะครับมันเหมือนกับว่าฟ้าเปิดอ่ะอืมในเรื่องของงานอ่ะ คือมันไม่มีเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะไม่พังก่อนที่มันจะได้ดีต้องบอกแบบนี้เลยนะครับในเรื่องของงานเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณถามว่าควบคุมคุณควบคุมสถานการณ์ได้อยู่แต่มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างและอาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่ๆด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความรอบคอบก็ยังสำคัญอยู่นะครับถ้าเกิดว่ายังต้องทำงานที่เป็นเหมือนต้อง เอ่อเอกสารสัญญาอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูแลให้มันรอบคอบสักนิดนึงอืม หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดอะครับ ความละเอียดสูงมากๆด้วยนะอืมต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ เอ่อ และมันมีในเรื่องของ อู้คุณได้โปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยงานใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยแล้วคนที่ทำอาชีพเป็นเหมือนกับ อืม เหมือนต้องไปแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างอะครับที่เน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาซะส่วนใหญ่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนออดิตตรวจสอบงานอะไรเงี้ยเออ หรืองานที่ต้องต้องทำแบบพวกเอกสารเยอะๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นงานที่มันเป็นเหมือนกับ ไม่อยู่ติดกับที่ก็ได้นะ อืม ก็มีขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วมันมีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับการเงินก็ก็ขึ้นมาเหมือนกันนะ อืม เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนตั้งแต่แรกว่าถ้าเป็นงานที่มีเรื่องของการเงินเข้ามาพัวพันด้วย เช่นบัญชีการเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องบอกว่าต้องดูรายละเอียดให้ดีๆนะครับ การทำเบิกจ่ายงบประมาณอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องดูนิดนึงนะครับ อืม โอเค การเงินเราเป็นไง Three of Pentacles Judgment Ace of Wands Nine of Wands อ่า อย่างแรกเนาะ เสียตังค์ไปกับ อือหือ King of Pentacles The Lovers อ่า ต้องบอกแบบนี้ครับ อย่างแรกเนาะ การเงินคุณ อู้ เลิศอยู่นะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เลย เออ อย่างแรกคือคุณอาจจะได้มรดกตกทอดก่อนเลยครับ อย่างที่เห็นนะ สิ่งแรกที่จะเห็นคือ หนึ่ง คุณอาจจะได้จากมรดกตกทอด คำพูดคำเจรจาคุณพูดดีก็เป็นสีแก่ตัวนะครับ พูด พูดไม่ดี คิดไม่ดี ทำไม่ดี มันก็เข้าตัวคุณเร็วเหมือนกัน และได้เงินส่วนใหญ่ได้มาจากคำพูดทั้งนั้นเลย การติดต่อการเจรจาในเรื่องของการเงินทั้งนั้นเลย แล้วมันเหมือนมีอินคัมเข้ามาเกือบตลอดทั้งเดือนเลย อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าวันเกิดโดแล้วจะโดจะพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ แต่โดบอกเลยว่ามันจะมีในเรื่องของอินคัมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ คือแต่ถามว่าเก็บตังค์อยู่ไหม มันจะเก็บอยู่ในช่วงของกลางเดือนไปจนถึงปลายเดือนไปแล้วอะครับ ในช่วงต้นเดือนก็อาจจะมือระวิงเหมือนกันนะ <laughs> เออ เพราะมันเหมือนคุณอาจจะต้องบางคนมีแพลนในเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถยวดยานพาหนะได้ด้วยเหมือนกันนะ อืม เสียตรงนี้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะหมดไปกับการเดินทางซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็มี มีส่วนได้เหมือนกัน ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นเหมือน เอ่อ มีผู้ partner หุ้นส่วนอะไรเงี้ยครับ ที่เขาดีลในเรื่องของการเงินของคุณอ่ะ เขาจะช่วย support คุณในเรื่องของการเงินดีมากๆเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลย หรือแม้กระทั่งว่าได้โชคอะไรบางอย่างจากคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อืม เดือนหน้าถือว่าเป็นเดือนที่การเงินคุณไม่ขี้เหร่แน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องงานอ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าเรื่องเงินอ่ะ คุณ โอ้โห เข้ามาแบบ อูฟู อืม ต้องบอกแบบนี้เลย ขอแค่ว่าลงมือ ลงมือและทำให้เต็มที่นะครับ แล้วคุณไม่อับเฉา คุณไม่อับจนแน่นอน คุณไม่อับเฉาแน่นอน หรือบางทีมันมีการจ้างงานใหม่เกิดขึ้นด้วยนะ แล้วมันเหมือนแบบปุบปับมาแบบปุบปับกระทันหันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีการจ้างงานเกิดขึ้น หรือมีการแบบว่าบางคนที่แบบรองานมานานแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วข้อเสนอดีด้วย บอกเลยว่าข้อเสนอดีมากๆด้วยนะครับ แต่ก็ลองลองดูแล้วกันเนาะว่ารับเวไหนได้อะไรยังไงได้เนาะ แต่งานที่เป็นเกี่ยวกับที่ดินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อ่ะ แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับ อืม บัญชี การเงิน งานที่ให้บริการคน งานที่ต้อง service คนนะครับ เยอะๆ จะดีนะครับ อืม ในเรื่องของการเงินนะ หรือเป็นงานที่ไม่อยู่ติดกับที่ครับ งานเซลล์ก็ได้นะ อืม ความรัก เดี๋ยวดูเป็นพื้นให้ก่อนนะ Nine of Swords Queen of Pentacles The Emperor อืม อืม Ace of Pentacles Six of Pentacles เอาละครับ คน Seven of Cups โอ้ เดี๋ยวขออีกใบสิ คืออะไรอะ Three of Swords อ่ะ อย่างแรกก่อนเนาะ อืม คนโสดก่อน คนโสดครับ ช่วงเนี้ยบอกเลยว่า ช่วงเวลาของคุณมาแล้วครับ <laughs> ช่วงเวลาของคุณมาแล้วครับ อืม ใครที่อับเฉามานาน <laughs> ใครที่เหนื่อยในความรักความสัมพันธ์มานานเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้เริ่มต้นใหม่เมื่อไหร่ ขออีกใบนะ คนโสดนะ อืม The Chariot อืม อย่างแรกเนาะ คุณจะเลือกสิ่งที่ชัดเจนกับคุณมากที่สุดนะครับ ในการใช้ชีวิตของคุณ เช่น ถ้าคุณบอกว่า คุณจะ เอ่อ ใช้ในเรื่องของ เอ่อ โทษทีเมื่อกี้ลายลายเด้งปั๊บก็สติหลุดเลย อ่ะ เอาใหม่นะ ก็อย่างแรกเนาะ มันจะเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาให้เลือก อืม แล้วเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติด้วยนะ เออ ต้องบอกแบบนี้เลย อย่างแรกที่เห็นเนาะ มันจะมีในเรื่องของคนทางไกล คนชาวต่างชาติ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณพร้อมที่จะมีแล้วอะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะเคลียร์ตัวเองมาได้สักพักนึงแล้ว แล้วมันเหมือนคนที่อยู่ที่ทางไกลชาวต่างชาติ แล้วมันเหมือนกับว่าสายเปย์ก็มีเข้ามานะ เออ แล้วมีมากกว่าหนึ่งด้วย สิ่งที่จะบอกคืออะไรครับ อย่างแรกเนาะ คนที่เป็นลักษณะเหมือนภูมิฐานเขาจะเหมือนข้าราชการดูไวมากดูเท่ดูแบบดู smart อะ อาจจะตรงสเปคคุณด้วยนะ <laughs> เอาจริงๆ ก็ต้องบอกว่ามีเข้ามานะ มีเข้ามา มีเข้ามา แล้วเหมือนกับว่า แต่ แต่นะ พอด้วยความที่ว่าเข้ามามากกว่าหนึ่งครับ มันก็มีจุดที่คุณจะต้องเลือก อืม คุณจะต้องเลือกว่าบางที อืม ถ้า โอนอ่อนกันไม่ได้หรือคุยกันไม่รู้เรื่อง อันนี้ก็ไปก็ bye bye เหมือนกันนะ อืม ในมุมของคนโสดเนาะ คนมีคู่ พอดีว่าเปิดขยายของคนโสดไปแล้วไง ขอขอเปิดใหม่ของคนมีคู่หน่อย Page of Swords ขึ้นมา Justice ขึ้นมา Ten of Cups Nine of Pentacles The Moon Temperance อ่า อย่างแรกก่อนเนาะ คนมีคู่ก็ต้องบอกว่า เออจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับว่า มันมีการปรับตัวเข้าหากันนะ อืม ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรกันมานะ ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนกับว่ามัน อย่างแรกคือ คุณอาจจะเข้าใจในชีวิตคู่มากขึ้น อืม ต้องบอกแบบนี้เลยครับ สำหรับคุณมีคู่นะ คุณต้องเข้าใจในชีวิตคู่มากขึ้น คุณวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันน่ะ มันก็จะมีแบบ บางทีคุณอาจจะ เรามองว่าเหมือนคุณก็ไปรับรู้อะไรมานะ แต่คุณก็เลือกที่จะปิดตาข้างเดียว อืม หรืออาจจะเปิดใจรับฟังกันมากขึ้นในเดือนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เพราะว่าไม่ได้ อย่างแรกคือไม่เห็นนะ ไม่เห็นในเรื่องของปัญหาที่แบบมือที่สามหรืออะไรไม่ยังไม่เจอ แต่มันเหมือนกับว่า พอ พอคุณ พอคุณใจเย็นน่ะ เขา พอคุณใจ พอคุณเหมือนคุณยื่นคำขาด คุณตัดสินใจอะไรบางอย่างได้อะ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะโอนอ่อนตามเลย เออ ซึ่งอันเนี้ยแบบ อื้อหือ ก็ ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงเนาะ เพราะอาจจะด้วยความที่ หนึ่ง มองอนาคตร่วมกันไว้แล้ว หรือมันมีในเรื่องของผลประโยชน์ที่บางทีมัน มันไปจากกันไม่ได้ อันนี้พูดตรงๆเนาะ อืม เขาอาจจะยังดูแลคุณอยู่ หรืออาจจะ support ในบางเรื่องของคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเหมือนกับว่ามันก็จะยังไปจากกันไม่ได้นะครับ แล้วแต่ถามว่าแนวโน้มที่จะ ที่จะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม ก็ต้องบอกว่าในกรณีว่าถ้ามีปัญหามาก่อนอันนี้บอกเลยว่าดีขึ้น เพราะมันเหมือนกับว่า เราเห็นนะว่า อืม คนวันจันทร์น่าจะมีทางเลือก อืม ต้องบอกแบบนี้เลย แล้วเหมือนกับว่า โอเค เราจะพยายามปรับตัวเข้าหา ในอีกกรณีหนึ่งก็ต้องบอกว่า มันเหมือนกับว่า มันจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่กังวลว่าจะไปรอดไหม แต่ในความกังวลเขาก็เหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากันนะครับ ทั้งตัวคนวันคนวันจันทร์และแฟนของคนวันจันทร์เนาะ อืม ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีการยกระดับความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้แล้วไง อืม บางคนอาจจะแต่งงานมาก่อนหน้านี้ อืม ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนาะ อืม ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้วมันเหมือน คนที่ตกลงปรงใจไปแล้วเนี่ย อันนี้น่า น่าค่อนข้างถามว่าแอบห่วงนิดนึง เพราะว่ามันมาปรับตัวกันทีหลังแทนที่มันจะปรับตัวก่อนไง อืม นึกภาพออกไหม แทนที่มันจะต้อง รู้ข้อดีข้อเสียกันก่อนแล้ว แล้วถึงจะ จบ แต่งงาน อืม หรือพัฒนาความสัมพันธ์ แต่นี่มันกลายเป็นว่า โอเค ฉัน โอเค พร้อมแต่งงานปั๊บ อ้าว มารู้อะไรบางอย่างเข้า อะไรเงี้ย อืม ก็เดี๋ยวขยายให้เรื่อง เดี๋ยวจะทำคลิปความรักแยกให้แล้วกันเนาะ สำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับ ก็โดยรวมถามว่า คิดว่าน่าจะเป็นการพยุงตัวเองไปอย่างนี้สักระยะหนึ่ง อืม ต้องใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ สุขภาพนะครับของชาววันจันทร์ Two of Swords สายตาครับ แล้วเหมือน ข้อบ่าไหล่ แล้วเหมือนอย่างที่บอกเนาะ ช่วงมันอาจจะมีในเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึง อืม ขึ้นมาเลยอะ สุขภาพว่าอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม อุบัติเหตุเล็กหรือแม้กระทั่งผ่าตัดก็ยังได้เลยนะ อืม อันนี้อาจจะต้องระวัง ออฟฟิศซินโดรม อะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีอาการปวดเรื้อรังหรือความสาหัสเรื้อรังหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของ เก่าๆด้วยนะ โรคเก่าๆ พฤติกรรมเก่าๆอะไรเงี้ย อาจจะกลับมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ The Hangman นะครับ เอ่อ โอ้ เป็นเหมือน ปวดทั้งนั้นเลยอะ ตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ย หนักไหมก็มีเกณฑ์ว่าจะหนักเหมือนกัน จะเรื้อรังเหมือนกันนะครับ แล้วเหมือน จะมีในเรื่องของ ช่องท้องที่เป็น ความเครียดไมเกรนความดันอะไรอย่างเงี้ย มีหมดเลยนะ เออ ช่องท้องอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีแบบไม่ปกติน้อยเนาะ อืม ก็ต้องดูนิดนึงอะ ถ้าไม่ไหวก็พบแพทย์นะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆเนาะ มันมีเกณฑ์ขึ้นมา อันนี้ก็ต้องพูดไว้นะครับ แต่ก็อย่าเอาไปกันไว้ก่อน อืม กันไว้ดีกว่าแก้นะ อืม ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ สำหรับเดือนนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ใช้สามกองนะ แต่ว่าขออนุญาตใช้หน่อยนะครับ โอเค สามกองเนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไร นะครับ ในช่วงเดือนหน้า Five of Pentacles อืม ในกรณีว่าไพ่ ถ้าไพ่อยากแนะนำอะไรก็คงจะบอกว่าอย่างแรกเนาะ มันมีความเสียใจที่บางที อืม มันมีในเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะ เออ อย่างแรกเนาะ ก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะ พยุงตัวเองแล้วอาจจะมีความ อย่าง แล้วมันมีในเรื่องสุขภาพด้วยนะ อันนี้พูดตรงๆนะครับ อาจจะต้องระวังด้วยสักนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะ เออ แล้วมันเหมือนกับว่าอย่างแรกเนาะ ในเรื่องของการเงินสำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้องพยุงตัวเองไปสักระยะหนึ่งเหมือนกันนะ อืม ก่อนที่มันจะฟื้นในช่วงปลายเดือนไปแล้ว กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วครับ อืม มันอาจจะมีช่วงบางทีที่คุณถ้าเกิดว่าในเรื่องของการลงทุนอันนี้ก็ยังไม่แนะนำนะครับ มันเหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่ได้ฟื้นดีนะครับ อืม แล้วมันเหมือนความรู้สึกคุณนะครับ บางอย่างคุณต้องละทิ้งสิ่งเก่าๆออกไปบ้างนะครับ ไม่งั้นน่ะมันก็ทำให้คุณจมเหมือนกันนะ อืม ทีนี้ ไพ่ Oracle บอกว่าอะไรบ้างนะครับ สามใบนะ Assurance อืม คุณเลือกได้เลยครับว่าตัวคุณเองอ่ะจะมองด้านสว่างของตัวเอง หรือจะมองด้านที่ ไม่สวยงามหรือมองอดีตของตัวเองอะครับ อืม อยู่ที่ตัวคุณเลยครับ ดูให้ได้แค่ ข้อมูล นะครับ อืม แล้วมันเหมือนคุณเลือก คุณเลือกในแบบที่คุณต้องการได้ บางคนยังมีเหมือน อารมณ์เก่าๆ ความคิดเก่าๆ อย่างที่บอกว่าถ้าละทิ้งอะไรเก่าๆไปได้ ชีวิตคุณก็จะเจอเรื่องที่ดีขึ้น เจออะไรที่ดีขึ้นด้วยนะ อืม ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะ ต้องบอกแบบนี้เลย Amplify your positive emotion อืม อย่างแรกเนาะ จริงๆคุณเป็นคนสดใสอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำให้ตัวเองสดใสก่อน ก่อนที่จะก้าวลงน้ำเพื่อไปให้เห็นทุก เห็นเงาตัวเอง มองความคิดตัวเองก่อน ว่าฉันตื่นขึ้นมาฉันสดใส ฉันสวย ฉันดูดี ฉันมีความสุขในทุกๆวัน แล้วคุณก็จะสามารถขยายพลังงานดีๆได้ในทุกวัน ขยายความรู้สึกดีๆ มอบความรู้สึกดีๆให้กับผู้อื่น อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเป็นไพ่ที่ความหมายดีนะ อืม สำหรับคุณในเดือนนี้นะครับ ขึ้นมาสองใบเลย อ่ะ โดให้เลยทั้งสองใบแล้วกัน Gratitude and Appreciation อย่างแรกคือมีคนในรอบตัว คนรอบตัวที่คอย support คุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย อืม อาจจะพูดคุยกับท่านบ้างนิดนึงนะครับ อืม ประมาณนั้นเลยครับ ในกรณีว่าถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะพูดคุยกับ คนที่คุณนับถือแล้วก็เคารพนะครับ อืม เอ่อ แล้วก็ หากิจกรรมยามว่างทำด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าจะช่วยลด ความ toxic หรือความไม่สบายใจในชีวิต ในชีวิต ของคุณ โดยรวม มันไม่ใช่ชีวิตเรื่องความรักอย่างเดียวหรอก มันมี มันมีเรื่องอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ อืม เนาะ อย่างแรกคือ อ่า you're worth it ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเคยเลือกอะไรผิดแล้วก็อย่าไปเลือกทำอย่างเดิม <laughs> แค่นั้นเลย นะครับ บางอย่างก็ต้องปล่อยไปอ่ะ ผิดแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราแก้ไขได้หรือเปล่าเนาะ อืม ถ้าบางอย่างเราแก้ไขไม่ได้ อันนี้ก็ต้องปล่อยไปอะครับ อืม ไม่ใช่ว่าเราหนีปัญหานะ แต่บางอย่างอะมันเหมือนกับว่า เราจะไปตามปัญหาทุกอย่างมันก็คงไม่ใช่เนาะ อืม ดีที่สุดคือบางเรื่องคือการปล่อยไปก็อาจจะดีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับชาววันจันทร์นะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในเดือนเมษาเนาะ เดือนเมษาโดอาจจะทำช่วง เสาร์อาทิตย์ มั้ง เพราะเดือนนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีวันหยุดกันเลยนะครับ ก็แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ